โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นู่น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  อยู่บนหลังกรงแก๊งสามช่าของเรานะครับ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับสั่นนิดนึง ดูนะครับ บินออกไปเกาะ โอ้โห บินออกมาเกาะ โอ้โห สองทางปีกต่ำเราพลาดแล้วนะครับ สองทางปีกต่ำเราพลาดมาสามทางโอ้โห ช็อตนี้ไม่ต้องสืบครับไม่ต้องสืบ โอ้โห ไปงำ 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 หัวหน้าแก๊ง F4 ของเรานะครับ โอ้โห ย่องมาให้ชมกัน โอ้โห มาลง สองทางปีกต่ำแก๊ง F4 ของเราแล้วนะครับสมาชิก นะครับไม่ยอมอ้อมไปลง ไม่ยอมอ้อมไปลงรองหัวหน้าแก๊งคอนโดสองชั้นนะครับ เข้ามากรงในเลย โอ้โหเกือบได้ลุ้นนะครับตบพลาดไปนิดเดียว แล้วก็ มาเข้าตรง ตะปบ L4 ทางนะครับขึ้นไปแถบเดียว ของแก๊งสามช่านะครับแก๊งสามช่ามาร่วมแจมด้วย ไม่ลงนะครับลงหลังกงเสร็จแล้ว ข้ามไปโดน หัวหน้าแก๊งสามช่าของเรา พร้อมกับพเนียดประจำตำแหน่ง สามทางปีกต่ำนะครับ โอ้โหวันนี้มาเหยียบจมูกกันถึงสองครั้งสองครา โดนกันทั้งคู่นะครับโดนกันทั้งคู่ ไม่อยากจะ บรรยายอะไรทั้งสิ้นนะครับภาพมันฟ้องออกมาแล้วโอ้โห นะครับ <laughs> มาดู นี่ครับ โอ้โห เมื่อเช้ามาหัวหน้าแก๊งสามหัวหน้าแก๊ง F4 แซวว่าทำไมไม่เห็นผมออกโรงด้วย นะครับ แล้วก็ สมาชิก F สามชาก็ ผมเอาด้วยก็เลยขึ้นมา ขึ้นรอบสองให้ หัวหน้าแก๊งสามชาF4 เสร็จแล้วสามทางนะครับ เสร็จแล้วก็ไปขึ้นให้ ตะปบ L4 ทางนะครับแต่ขึ้นทางเดียว ให้แก๊งสามชานะครับบอกขอร่วมสนุกด้วยผมเอาด้วย นะครับ มันมาเหยียบจมูกกันอย่างนี้ผมเอาด้วยนะครับ นี่นะครับ ทำผลงานไปแล้วหนึ่งตัวมารอบเช้านี้นะครับตอนสายๆนี่ผมก็เอามั่ง เมื่อกี้ตบพลาดไปเลยนะครับเห็นในคลิปนะครับ ตบพลาดไปเลยไม่ยอมมาลง หัวหน้ารองหัวหน้าแก๊ง F4 คอนโด2ชั้นนะครับ โอ้โหนี่ขนาดเก็บไว้ในร่มนะครับ ยังเรียกมาได้โอ้โหต่างคนก็ต่างตัวก็ต่างไม่ยอม นี่แก๊งสามชาปนอยู่นี่ก็ผมเอามั่งสิไม่เปิดผมนี่ทำไมผมก็ได้แล้ว เจ้านี่ก็บอกว่าผมก็เอาด้วยเอาด้วยผมได้ตวงแล้วเดี๋ยวจะโชว์อีกเอาอยากโชว์อีกก็โชว์ก็ขึ้นไว้นะครับ รองหัวหน้าแก๊งผมก็เอาเหมือนกันก็ขึ้นไว้ นะครับ แล้วหัวหน้าแก๊ง F4 ของเราตัวที่ทำผลงานหมาดๆนะครับ ผมก็เอาด้วยทำไมไม่เอาผมด้วยผมก็อยากโชว์เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องครับขึ้นไว้ทั้งหมดเลย โอ้โห ดูครับดู นี่มาเหยียบจมูกกันจริงๆเลยนะครับนี่ถ่ายทำกันเห็น ไม่มี stand-in นะครับ ลุงหนุ่มไม่ใช้ stand-in โอ้โหอันนี้ระบบ LC ทางนี้เขาต่อให้เลยว่าผมเอาข้างเดียวพอถ้ามาลงผมนะเสร็จ นะครับแก๊งสามชาบอกผมมาตัวเดียวพอ โน่น ให้เจ้าพวก F4 ทั้ง3เลยนะครับ3กงเลยนะครับเขาบอกงี้ บอกผมต่อให้เลยผม ขึ้นแถบเดียวพอผมมี4ทางนะ แต่ผมขึ้นแถบเดียวพอ นะครับ <coughs> ก็ทั้งหมดก็รับคำท้ากันก็ขึ้นไว้หมดเลยนะครับ2ทางปีต่ำตัวท็อปแล้วก็คอนโด2ชั้นรองหัวหน้าแก๊ง F4 นะครับแล้วก็หัวหน้าแก๊ง F4 มาเดี๋ยวผมจะเรียกมาเองก็เป็นเรื่องจริงๆครับ นะครับก็สรุปผลงานเลย นะครับ เมื่อกี้มันแค่บินผ่านผมไป ถ้าลงที่ผมนี่ไม่รอดแน่ นะครับผมต่อให้ด้วยข้างเดียวผมเอาข้างเดียวพอ นะครับ เมื่อกี้ มาเกาะหลังกงอย่างเดียวถ้าเกาะคอนยืนผมเหยียบผมเรียบร้อยนะครับ ผมเล่นแน่ โอ้โหดู เป็นไงครับเป็นไงครับ สมเกตหัวหน้าแก๊งไหม โอ้โหบอกผมเหนื่อยเลย โหไอตัวนี้เล่นเอาผมเรียกเหนื่อยเลย นะครับดู หัวหน้าแก๊งทำF4 ของเราเหนื่อยเลยนะครับ แต่ทำงานดีพร้อมพเนียดประจำตำแหน่ง โอ้โหไม่ต้องเสิร์ฟครับไม่ต้องเสิร์ฟพร้อมเต็มที่เต็มร้อย นะครับ อันนี้เป็นการดวลกันระหว่างแก๊งสามช่า1กงกับแก๊ง F4 3กงนะครับ เป็นการต่อให้เจ้าเขียวมรกต ซึ่งพเนียดประจำตำแหน่ง ตะปบ LC ทางนะครับผมต่อให้เลยผมขึ้นข้างเดียว นะครับขึ้นข้างเดียว ส่วน สมาชิกแก๊ง F4 ของเราก็เอามั่งผมเอามั่งเอาผมขึ้นเขาต่อให้ผมแล้วเอา นะครับผมเกือบได้ไหมเมื่อกี้เกือบได้จริงๆครับ โอ้โหนะครับ อันนี้เป็นแก๊งเป็นการท้าทายระหว่างสองแก๊งนะครับโอ้โห สองแก๊งมึงก็เอากูก็จะเอามั่งทำไมไม่ให้ผมโชว์มั่ง ก็ลุงหนุ่มก็เลยจัดให้หมดเลยนะครับ มีแก๊งสามชาติแจมมาหนึ่งกงนะครับต่อให้เลยนะครับแก๊งสามชาติเรามีพเนียดประจำตำแหน่งต่อปบ LC ทางผมต่อให้เลยผมขึ้นข้างเดียวพอ ถ้าลงผมเสร็จแน่ ก็ท้าทายกันอย่างนี้ก็เลยขึ้นกันให้หมดเลยนะครับ ลุงหนุ่มก็จับ สังเกต ตั้ง ถือกล้องจับไว้ มาจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบด้วยผลงานของ ชัยชนะของหัวหน้าแก๊งสามชานะครับก็เล่นเอาหัวหน้าแก๊งเหนื่อยเหมือนกัน นะครับ ทำงาน อีกครั้งนะครับ ขอแจมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีด้วยผลงาน พเนียดสามทางนะครับประจำตำแหน่งหัวหน้าแก๊ง F4 ของเรา สวัสดีครับ